ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black Bear Channel นะครับผมแล้ววันนี้นะครับอยู่กับผมนนท์แล้ววันนี้นะครับผมจะมาทำ reaction เพลงใหม่ของ YOUNGGU นะครับเพื่อนๆชื่อเพลงว่าเงินไม่พอนะครับและเพลงนี้นะครับมีแรปเปอร์มา featuring หนึ่งคนด้วยกันนั่นก็คือ YUNGZU นะครับก็ถ้าอ่านชื่อเขาผิดยังไงขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเพลงนี้นะครับเพิ่งออกมาวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยนะฮะสดๆร้อนๆเลยนะเพื่อนๆโอเคก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาแล้วกันนะครับก่อนไปชมฝากกดไลค์และกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็พร้อมแล้วนะครับไปเข้า reaction พร้อมกันเลยครับ คนนี้น่ารัก
Let me take you to
เช็ดแค่ทรงผมอย่างเฟี้ยวคือไม่ได้ดูดูเพลง YOUNGGU มานานมากอ่ะ
Fuck with the book boys, you know. เงินไม่พอ
พวกแม่งเงินไม่พอพวกแม่งพวกแม่งหัวดอหัวดอพวกกูไม่เคยรอพวกกูไม่ลีลอพวกกูไม่ลีลอ
เออเออ พวกเพลงหัวดอ
She grinding on the floor, she grinding on the floor She อยากจะอมก็ออ
โอ้จังหวะแม่งโคตรโยกอ่ะ
she อยากจะอมก็ออ
อยากเจ๊อมก็ออยากเจ๊ เพลง YOUNGGU นี่อย่างนี้ทุกเพลงจริง
โอ้
โว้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 
And let me turn you over. Girl, you know I like seeing over. Uh, I like sleeping over. You can come round anytime it's on. Uh, uh, I look at you, it's so nice. I don't know how I take it out of price. So I see you right there. I just need to take you right there.
เฮ้ยเสียง YUNGZU นี่ เขาเฟี้ยวจังวะ
Look at man, like they just want one. I just won't keep you right there. Now we go on.
พวกแม่งเงินไม่พอพวกแม่งพวกแม่งหัวดอหัวดอพวกกูไม่เคยรอพวกกูไม่ลีลอพวกกูไม่ลีลอ She grinding on the floor, she grinding on the floor.
อืม
She อยากจะอมก็ออ she อยากจะอมก็ออ Catch me in the sky, I'm feeling fly.
ทรงผมอย่างเอาเรื่องอ่ะ
พวกกูรู้กระจาย
<laughs> แล้วกวนตีนจัดตรงเนี้ย
กูจะ trap จนตายเจอเธอแป๊บเดียวแป๊บเดียวก็ยังไม่พอ มาสายแป๊บเดียวแป๊บเดียวเธอก็ไม่รอแท็กเธอทั้งวันทั้งวันเธอก็ ignore I'ma take it to the top, fuck for her door. I'm chilling at the top, fuck the haters, fuck the cop. I want Shelly on top, I made bodies pop pop. I got a trap system on lock, your bitch is a thought.
I don't give a fuck who is real I don't give a fuck how they feel พวกมึงไม่ real พวกมึง diss กูแต่พวกมึงแม่งไม่คิวพวกมึงพูดเหี้ยอะไรกู
เย้เด้ พวกมึงไม่เรียวพวกมึงดิสกูแต่พวกมึงแม่งไม่เรียว
แม่งไม่ feel พวกแม่งเงินไม่พอพวกแม่งพวกแม่งหัวดอหัวดอพวกกูไม่เคยรอพวกกูไม่ลีลอพวกกูไม่ลีลอ
<laughs> เอาเรื่อง
She grinding on the floor She grinding on the floor She อยากจะอมก็ออ She อยากจะอมก็ออ
อยากชี้อมก็อ
พวกแม่งเงินไม่พอพวกแม่งพวกแม่งหัวดอหัวดอพวกกูไม่เคยรอพวกกูไม่ลีลอพวกกูไม่ลีลอ She grinding on the floor She grinding on the floor She อยากจะอมก็ออ She อยากจะอมก็ออ
ชอบท่อนนี้จัง จบไปแล้วนะครับกับเพลงเงินไม่พอนะครับสไตล์YOUNGGU ก็ก็เป็นแบบนี้ฮะ <laughs> ชีอยากจะอมกะออชีอยากจะอมกะออนะ <laughs> มันแปลว่าอะไรครับเพื่อนๆผมไม่รู้นะฮะเออใครรู้เม้นหน่อยนะ <laughs> แหมเอ้ยทรงผมใหม่แล้วก็มีสร้อยใหม่YOUNGGUนี่แบบผมว่ามันเป็นแรปเปอร์ที่แบบปั่นอะปั่นจริงๆนะเขาทำเพลงแบบปั่นปั่นประสาทอะแบบกวนตีนกวนตีนอะมันมีท่อนหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะมึง diss กูมึงแม่งไม่ real แล้วมึงไม่คิวอะไรสักอย่างเนี่ยเออท่อนนั้นนะโอ้ยคิวเลยตอนนั้นอะคิวเลยคิวเลยเท่านั้นแน่นอนบางคนอาจจะไม่ชอบแบบเพลงของ YOUNGGU นะเพราะมันมีแต่แบบว่า อ่าเรื่องแบบนั้นใช่ไหมเออแต่แบบคือมันเป็นสไตล์ของเขาอ่ะเขากวนตีนอ่ะเขาปั่นอ่ะเขาทำเพลงแบบปั่นๆอ่ะเพลงเขาจะแนวนี้เกือบทั้งหมดอ่ะครับเพื่อนๆแล้วบางคนไม่ชอบก็จะไม่ชอบเลยนะแต่อย่างผมอ่ะผมฟังได้หมดสไตล์ไหนผมฟังได้หมดแหละขอให้เป็นเพลงแรปเนี่ยผมแบบผมพร้อมเปิดใจฟังตลอดนะฮะแต่ท่อนชีอยากอมกะออชีอยากอมกะออนี่มันติดติดหูผมมากเอาท่อนนั้นออกจากสมองกูไปทีกูไม่ไหวแล้วติดหูก็เพลงนี้เอ่อมีYUNGZUนะฮะมา featuring ด้วยนะฮะจริงๆผมกลัวอ่าน เอ เค เอ ผิดมากเลยว่าผมอ่านผิดบ่อยแล้วว่าคนทักบ่อยมากเลยว่าผมอ่านผิดนะฮะก็ก็ถ้าผมอ่านผิดก็ทักทักมาได้นะฮะเออว่ามันเป็นอย่างนี้มันอ่านว่าอย่างนี้นะฮะคือYUNGZUเนี่ยเสียงเขาเฟี้ยวนะ <laughs> เฟี้ยวดีนะฮะแล้วท่าเต้นนี้ก็แบบว่าไปกับYOUNGGUได้เลยคือกวนตีนทั้งคู่เลยนะฮะเพลงของYOUNGGUเนี่ยสิ่งที่ผมชอบที่สุดอย่างหนึ่งคือสาวๆใน เอ็ม วี ฮะ แต่ละคนนะฮะชื่นอกชื่นใจนี่ครับมีวาร์ปมาแจกครับถ้าใครอยากติดตามสาวๆใน เอ็ม วี นะไปติดตามได้เลยนะครับคนนี้เขาเปิดวาร์ปไปแล้วนะฮะเออตบมือสิครับ ส่งมาเจริญนะครับเอาวาร์ปมาแจกส่งมาเจริญโอเคเพลงนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเพลงสนุกสนุกครับเต้นเต้นโยกโยกกันในผับในอะไรแบบนี้นะฮะเพลงนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบ reaction แบบนี้นะครับขอมากันได้นะฮะขอมาเยอะๆเลยนะครับจะพยายามไล่ทำให้นะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับบ๊ายบาย